สบายดีพี่น้องบัสูขสิคนพี่น้องทอดกามาทอดกันเหนือซีเด้พี่น้องเด้างอันเด็ดทีนี่พี่ชายเพิ่งจะมาจากไทยเนาะพี่น้องประมาณบานเนาะโอ้เทคาดแบอนี้มาแล้วก็ลุยงานเลยพี่น้องว่าขนาดเนาะอ่าอาสาสดสบายดีพี่น้องดนแล้วก็น่ากับปรเดม โอเคเนาะอันนี้พอน้องเต็มอ่ะสบายดีพี่น้องเนี่ลูกละไปลูก่ะใ่เห็นเลยแม่นะมาอะไรบ่แม่แมปเรื่องมาหาน้องแม่ผักเม่แม่เออเื่งผักบอสสมปูนประเด็นมือนี่เออเอาอีกรอบนึ่งพี่น้องสายเด่นนอะไรบอพี่น้องเราปรเด็นถามหมอสติดน้อ ห้องว่องเบนตงหานะพี่น้องนี่ใหญ่เต็บเนาะมีแตงสีต่อเติมเล่นนเลยนงงเป็นห้อง่อนเป็น้องเตตัวพี่น้องเลเอออบอน่ยะแต่เ้เาดจยมีงเเองเวลาผู้สาขามากกันแลบเขาช้นเห็นเนาะสบายเนาะใส่ไม่เอาไปหยังะเรียบ ใส่แผ่นเรียบมาแต่เพื่อนก็นลุยงานเลยพี่น้องสายอยู่เทิ่งเดี๋ยวกันหนากันสิไปเฮือนแม่นู่นหนึ่งเอตรวเด้อพี่น้องเด้อเห็ดทางด้านหลังห้องเฮือนเด้อพี่น้องเด้อทางด้านหลังเนาะฮะใช่แล้วร,บรอบเลยพี<อ>่น้อข้างหน้าขางหลัง การก่อนที่มือสร้างเด่นครับมันจะได้ผูกขาดเลยมาหน่อยใองมือเก่อกนะเจงเติบไว้ลสร้างรีบวไน้มาซอยปะเป็นกะข้ามียากข้าเต้าลูกน้อยเลยเนาะเมียเขงบานเลลูกเองบานใครสนข้ามือขนหลังมีอ๋อได้ข้าวลูกปเนอาไรตในบอกกันเนาะ บ่นะบ่นาบ่นะกินไร่ฟงห่าก็มันไรเท่าไอะนะมาสั่งินบอกดินบางอ้น็กดด้วสีตัวต่านล้งายีมกังกรกับพี่นางเพิ่งกําลังหาเลือกเกือในน้องเมฆหรือพี่น้องเนี่ยมหาบุห็นเนาะไหนมาาล่สะอาดสะอาดนี่ใส่เกือบเด้กินนมรอนาะโอ้ยได้โทรศัพท์ เอาอะไรหายเนาะฝากเลยใจนะคะฝากใหน้องเมฆน้ำสุดซื้อมาเออพนนี่กระบอกหางแบบขึ้กระนาวนึืมได้พี่น้องเด้อทุ่งข้าสามตูบ้าบาบุญยังห้ยบุญยังบุญยังีก็ได้ะเดี๋ยวเราจะเอาทงมาใส่ ใเด็กาพอดีเป็นตาตีหรอเล่นสามสุดเนาะสามสุดรองเท่าสามขูกอะรก็าไเนี่ยที่น้องมีเอนาบนี้เนาะอ้าไข่สักยาซื้อสักยาเอออเนม่เดียวกันกับฉันเดียวบ สามเค็มบวกเอาไปได้กับจนจังเนาะไอปุ่นเออจนไข่ละผู้บิดจะถือเปล่เอาเด็กน้อยเขาได้สีดอยู่แล้วเด็กน้อยเนาะกันพญาเออกันพญาจังละต่อไปต้องเมฆอ่าขอบใจหลายด้อบาวยังละเอ้ยสวัสดีกันยินเลยนะเสียงสามสุดพี่น้องเลยเอาขี่ทรายให้พี่น้องบาได้มาได้กลับไปก่็ ไอเป็นพี่จี้ย่งออางเลยเพราะว่าช่วงนี้มันยังโควิดอยู่สถานการณ์บ้านเมืองอยังยังนั่นเนาะนั่นอยู่ยำเย่อเนาะเป็นกับบริกรเป็นพ,พี่น้องเลยดีมามาตั้งรักของเมือ,มองบ้านเนาะมาจึงก็งานกัน

พอนเลยพี่น้องเน่แหละอาสบายดีพี่น้องเป็นได้ไหมแม่คอยไข้ขึ้นแล้วแม่ก้ะบัดไข้บัดตึงบู้อมบาดจิตตะอุกเออมาลินพี่น้องเองโดนมาหาเถื่อนหนึ่งเนาะแม่และกอลานได้ยังนง่นแะคนกินเองแหละที่ลูกอาคือเก่าต้องพี่น้องเนาะสางผ้ากับโบยู่พี่น้องเลย กระท้องปันทึ้งๆธนาไข่แน่แล้วพี่น้องกรยท้องมันอะไรอย่งเงมันอืดมันจกินของพิดของอย่างนะอันนี้กับบาซิมาลินน้ำไอ้น่องนิดหนึ่งพี่น้องเชือว่าบอดได้เจอหนาเจอตากันโดนนะพี่น้องเนาะมาลินแหละพี่น้องกับชิกับแล้วพี่น้องกับเมื่อเบิ่งลูกเมืองเต้าแล้วพี่น้องกักกานาจะมีลูกหน่อยดามามาด้วยพี่น้องเดในเฮือนเมซี่กับโบกายออกเต็ไปประมาณร้อยเมตรพี่น้องจะห้อนเนาะ ที่ยางลงไปพุ่นอีกหน่อยพี่น้องอยางลงไปลงมาเลยพี่น้องตอนนี้พี่นางเนนะพิ่นกไงนาเด้อพ,พี่น้องเด้อได้เป็นท้องปะมีอะไรเอ่ออจักเดือนแล้กวกะ้าประมแปดเดือนกว่าแปดเดือนเก้าเดือนนะมือหมอสี่ข้อแล้วเน<ม>วานะเออหมอสี่ข้อขแล้วพี่นอ้องจักเดือนพี่นาง

ได้ผู้ชายเลยตันเลยเห็นมันเรียบร้อยแล้วได้ผู้เดียวนะพี่น้องเยได้ผู้เดียวคอล่อเลยกับกับน้องลุงแล้วไปขู่กันเนาะผู้หญิงกับผู้ชายสองคนตันแล้วตันแล้วเหลือคนเดียวโอ้ย น้เบิ่งมองน้องซ้ายต่อพี่น้องเลยอะไรนะฮัสคลิปอยู่เรียแล้วเลยก่อแล้วเลยกระสาบเลยเนี่ยตัวเนาะอะม่ใช่คนที่านตัวนี้ไปนะอ่คือบวชใส่สองแก้วนะบวชใส่แล้วฮะบวชได้ใส่แล้วงบทบพ่อเอองบทบพ่อมันก็มีฐานเนาะมันก็มืดแล้วหนิผมมืดดอกประวัติยังสี่อาซีขาวได้ทานาซีขาวใส่เพดานใส่บวชเพดานใส่อยู่กุกโล กระโลเนี่ยโยกไว้ก่อนมีแต่เทพื้นเฉยๆเทพื้นแลรกเลยอย่างฟังอุปก่อนโจไปก่อนเงี้ยเอาทุบๆไล่ไปงออย่างสิต่อเติมเนาะเงินเดือนเทปุ้กแง่ตงกะโลบอแพงเนาะห้องเดียวนี่กับพ่อสำหรับห้องหนึ่งละพี่น้องคือว่ากว้างเติบเลยสำเพื่อนกว้างตัวห้องห้องเขาอ่ด้วยห้องกระนาอยู่ด้วยพี่น้องกว้างไหมเพราะวันนี้เราลงออกมาดีเออ มันจะเอารถเข้ามาในตู้อยู่นะกระแทกอย่างน้ใส่ตู้ผนจะนั้นส่วนตัวผนเนาะผลเนาะแมลล์นอนแก่สมแก่ขายเลือดลูกหลานหลายพี่น้อกนอกนู่นเป็นแนวจำเป็นเลยเนาะที่เวลาจังเจีต่อเติมเติมลูกหลานหลายแมลละเห็นห้องออกมาปัญหากรณีลูกหลานหลายคนหลายมันจะสอดกันเนาะเมันจะลายสอดลายซดใส่ของอะไรอยู่ในมันจะงีอะรกันเงื่อนที มันก็เป็นส่วนตัวของใครมั่นนะบอกไงบริดารเรื่งของการเลือกคนอยู่ความเดียวนะพี่น้องเด็กน้อยเล็กเล็กบริบทิเขาเยอะมากบางเถื่ออุปกรณ์วางไว้บางเถื่อมันมาเป็นความอยากนะจ้ะหน่อยานจับไปจับมานะเป็นหูเสีย <c oughs> งกันนะฮะเนาะเห็ดเป็นส่วนตัวก็ดีเด้อพี่น้องเด้อเอาคลิปนี้ก็สศิลาพี่ลาน้องไปก่อนเด้วยเพินะ่มเด้อกดไลค์กดแชร์กับต้องกันหนะ <c oughs> ้าตาอ้นเด้อพี่นะ้องเด้อฝากซ่องเพคนเด้อพี่น้องเัาหงอกเนาะยังไ่ทันเห็ดเนาะฮะ <c oughs> เคไม่มีโอกาสจะเข็ดตั้งซ่องอีกมัดงซ่องหนึ่งเนาะแต่เป็นไรายได้พอบๆเของอ้อาน,ออน,นาพี่น้องเบิรงกตะกรวดพี่น้องโอเคหน้าเจอกันนะ